I'MIN. Oh, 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 thinking about the way we mm, mm, just why mm, mm, oh, thinking about the way we mm, yeah. 잠시 멈춰서 너와 내가 나눈 말 생각해. 시간은 흘러 이젠 여기까지. Feels better that we're on our separate ways. Our memories faded. Sometimes I, I think of you. 너 없이 뭔가 좀 공허해. 난 날이 무뎌지는 그 감각에 어느새 집중돼. Lost but prefer not to be found. Oh, oh, oh.
อุ๊ยแม่บ้านมาแล้วนะคะ อุ๊ยวันนี้รถมาเร็วมากค่ะตายแล้วนี่น่าใส่รองเท้าเลยลูกรถมารอแล้วโอ้โหทำไมเขามาเร็วกว่าปกติเป็นแบบสิบนาทีเลยอะวันนี้รถมาเร็วแบบทำไมมาเกินมาเร็วเกินนี่น่าอย่าเพิ่งไปนะลูกรถ stop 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 นี่น่าอย่าเพิ่งไปลูกโอเคおはようございます。お願いします。เดี๋ยวต้องเอาพวกของสดเนื้อหมูแล้วก็ผักต่างๆไปให้พี่ออยทำอาหารให้นะคะ
That would just make me feel like I know. Oh, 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 thinking about the way we mm, just why, just why, mm, oh, thinking about the way we think about it, yeah, oh, yeah.
ส่งนี่นะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวรีบเอาของไปให้พี่ออยทำอาหารเลยนะคะ
Ooh, yeah. Oh, don't wanna be thinking about the way we
ถึงบ้านพี่ออยแล้วค่ะเดี๋ยวเอาของขึ้นไปวางไว้ให้พี่เขาทำนะคะ
oh, Thinking about the way
เกือบลืมเลยค่ะ ต้องแวะทำธุระที่ลอสันก่อนนะคะ จ่ายเงินค่าสมาชิกให้ลูกค้าค่ะ คือเนี่ยถึงลอสันแล้วนะคะ เพิ่งรู้ว่าลืมเอากระเป๋าตังค์มาค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยมาใหม่ตอนมารับอาหารนะคะ เพราะว่าบ้านพี่ออยเขาอยู่ใกล้ค่ะ อ้าว กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน ทำธุระช่วงเช้าเสร็จนะคะ ก็มาทำงานค่ะ วันนี้สบายหน่อยเพราะว่าแม่บ้านเขามาทำงานบ้านใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องทำงานบ้านตรงนี้ค่ะ ปกติทุกวันแบบกว่าจะได้ทำงานนี่คือแบบต้องไปแบบดูดฝุ่นอะไรกันหนึ่งชั้นหนึ่งสองสามดูแมวนู่นนี่นั่นหลายสิ่งอะค่ะ ก็ทำงานกันไปค่ะ จนกว่าเด็กจะกลับมานะคะ จนนี่นะกลับมาบ่ายสาม ก็จะต้องหยุดชะงักงานไปพักหนึ่งค่ะ เพื่อไปดูแลเด็กๆนะคะ แล้วก็กลับมาทำอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนเลยค่ะ
시간은 흘러 이젠 여기까지. Feels better that we're on our separate ways. Our memories faded. Sometimes I, I think of you. 너 없이 뭔가 좀 공허해. 말이 무뎌지는
แป๊บนึงลูก
감각 에 어 느새 집중 돼.
เดี๋ยวต้องดูให้รถไฟก่อนนะคะ
Lost but prefer not to be found. Oh, oh, oh. Thinking about the way.
โอ้ยทำไมเอาใส่ในนี้ล่ะลูก
なくなるもん。
โอ้ยไหนดูซิบอกได้คะแนนดี <gasps> ได้คะแนนแปดสิบคะแนน ซึ่งเป็นคันจิเสียด้วย <gasps> โอ้เก่งมากเลยครู อือหือเห็นไหมเซนเซยังชมเลยอ่ะลูก เซนเซชมหนักมาก <laughs> ทั้งวาดรูปเขาก็บอกว่ากัมบัตตะเนะ นี่กูตั้งใจมากๆเลย อันนี้เซนเซเขียนมาให้นะคะ แล้วก็มีรูปดอกไม้ ว่าได้คะแนนดีมาก ใช่ค่ะ เพราะว่านี่ครูเขาไม่เคยได้คันจิดีเลย แล้วก็เลยบอกว่า อันนี้คือแบบ โอ้โห ถือว่าพัฒนาการดีมากค่ะ
ママ持ってって。
เอาเอาหนูเอาหมวกเอาอะไรไปเก็บให้เรียบร้อยก่อนลูกไป แล้วถ้าเกิดว่าเขาได้ คือเราคุยกันไว้ว่าถ้าได้เกินเจ็ดสิบคะแนนเนี่ย เขาจะสามารถขอ ขอเล่นเกมหรือขออะไรได้พิเศษหนึ่งอย่างค่ะ เพราะว่าถือว่าแบบมีความพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Yeah. Oh, yeah. Yeah, yeah. Ooh, oh, oh, Ooh, yeah. Don't wanna thinking about the way we
แล้วเดี๋ยวจะกลับมากี่โมง
え、
แต่ว่ามาไปแม็กนะ
うん、いいよ。
โอเค งั้นหนูต้องกลับมาประมาณห้าโมง
え
ห้าโมงครึ่งอะ
ごじさん、ごじはん。
โอเค โอเค ไป บ๊ายบาย
出てくる。
โอเค
と、今ね。わかった、わかった。
อ่า
か、リクって何書くの？買うの。
I'MIN.
ไปขึ้นรถแล้วลูกไป ก็เดี๋ยวบีกับลีนาจะไปอิออนกันนะคะ
Thinking about the way we
ママ、安いやつ
잠시 멈춰서 너와 내
どんぐらい？安いやつ。
가난 눈을
安いやつ
생각 해.
さ。
시간은
อิออนเหมือนเดิม
흘러 이젠 여기까지. Feels better.
นี่เขาก็แบบเริ่มขายเสื้อฤดูใบไม้ผลิกันแล้วนะคะ เสื้อหน้าหนาวนี่ก็เอามาลดราคาครึ่งราคากันแล้วค่ะเนี่ย คือเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่หนาวๆใช่ไหมคะ เออ ยังไม่มีเสื้ออุ่นๆเลยอะค่ะ เลยว่าเดี๋ยวซื้อตัวนี้น่าจะดี ดูอุ่นมาก ตรงนี้คือลดเหลือประมาณห้าร้อยบาททุกตัวเลยค่ะ แบบข้างในนี่คือแบบนุ่มอุ่นมาก คือแบบเราต้องเน้นความอุ่นเป็นหลักนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาตัวนี้แหละค่ะ ข้างในมันแบบอุ่น ส่วนตัวนี้จริงๆก็ชอบ มัน มันดูบางกว่า แต่ว่ามันก็ดูแบบอุ่นน้อยกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ คือเราก็เห็นเสื้อลดราคาอีกแล้วนะคะ ครึ่งราคา ก็จะเหลือแบบห้าร้อยเยน หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็เลยว่าอ่ะซื้อให้ริคุอีกสักตัวละกัน มันแบบดูอุ่นๆนะคะ เน้นตอนนี้คือเน้นเสื้ออุ่นๆไว้ก่อน จะได้เอาไปใส่ที่เราหนาวๆได้ แต่แถวบ้านเราไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะคะ ลีนาเนี่ยค่ะ วันก่อนเขาได้แต่กางเกงใช่ไหมคะ วันนี้เขาเลยบอกว่าขอเสื้อนะ เขายังไม่ได้เลย คนอื่นได้หมด ก็เลยโอเค งั้นหนูเลือกมาตัวหนึ่ง เอาตัวนี้นะมาค่ะ อ่ะ โอเค ช่วงนี้คือเสื้อหน้าหนาวแบบลดครึ่งราคากันหมดเลยนะคะ คือแบบเราก็มาซื้อช่วงนี้ แล้วก็ซื้อไซส์แบบให้ใหญ่สำหรับใส่ปีหน้าไงก็ได้ค่ะ ก็จะได้เสื้อแบบลดราคา
このカバンやだ。
ไหนดูสิคะข้างหลังหันหลังมาค่ะ อืม ก็น่ารักดีเอาไว้ใส่เวลาไปทัศนศึกษาไงลูก หนูยังไม่มีกระเป๋าสำหรับใส่ไปทัศนศึกษาเลย
ママだ。ディナー、これだ。あ、やだ。色と、これと、
ก็เนี่ยไงลินามาหมารู้แล้วเดี๋ยวเรามาซื้อไว้ใส่ไปโรงเรียนตอนปหนึ่งไงลูกมันน่ารักดีอ่ะ
これ。ママ、ディ、ディナ、これ。ママ、ディナ、これ。
นี่ค่ะเขาเอาเงินมาจากบ้านนะคะเงินเขาเอามาร้อยเยนแล้วก็แบบระหว่างที่มาหมาซื้อแม็กเขาก็ไปกดเล่นตู้อะไรสักอย่างหนึ่งมาค่ะได้มาเท่านี้
これだけ。
แล้วมันคืออะไรกันล่ะเนี่ยโอ้มันคือซูมิโกะก็น่ารักอยู่นะแต่ไม่รู้ไว้ทำอะไรอะค่ะ
ママ、これ大好き、これ。
ค่ะ
ね。
ก็เดี๋ยวมาซื้อข้าวให้ป้าป่ากันนะคะเป็นข้าวเนื้อละค่ะอันนี้มาแล้วค่ะข้าวป้าป่านะคะข้าวเนื้อร้านเปปเปอร์ร้านแต่ทำไมถุงใหญ่ไปไหนอะเขาให้ถุงใหญ่มากเลยอะถุงเขาไม่มีหรืออะไรเดี๋ยวเราต้องแวะซื้อซาชิมิให้ป้าป่าก่อนนะคะเขาโทรมาบอกว่าซื้อซาชิมิมาด้วยโอเคโอเคค่ะอุ้ยจะหกจะหกอุ้ยโอเคโอเคเอานี้แหละไปเผื่ออันเดียวไม่พอเดี๋ยวเอาอันนี้ให้ป้าป่าด้วยอ่ะสองอันมาถึงบ้านแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆกินแม็กแล้วก็ไปคุ้มมงกันต่อค่ะ
없이 뭔가 좀 공허해. 난 말이 무뎌지는 그 감각에 어느새 집중돼. Lost but prefer not to be found. Oh, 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 thinking about the way
ทุกคนไปกันลูกปะไปคุ้มมองลูก
we found. Just why, just why. Mm, oh, thinking about the way we yeah. Yeah, 난 광진대교 건너면서 든 생각 없어. 맘에 드는 사람 넌 난 많이 컸어. 그냥 뒀어. 외로운 그 맘은 불 붙였지. 활화탄에 불꽃 서서히 태가네. 다리 밑 주저앉아 순식간에 지나가 시간 그냥 what's up. 후회할 순 없어. 어지러워 외정 외정 여러 마음들 흩어져. 난 돌아가면서 기억이 하나 둘 그냥 없어져. 그래도 남아있을 거야.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Like I know. Oh, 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 thinking about the way we mm, just why, just why. Mm, oh, thinking about the way we. Mm.